YouTube ชื่อว่าช่อง Krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .สี่ ม .ห้า ม .หก ก็คือ upload สี่ upload ห้า และก็ upload หก นะครับ มาสอนลงในช่อง Krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ เรียนกันต่อหน้าที่ แปดสิบหก นะครับสำหรับหนังสือเดียวหนังสืออัปโหลดทุกทีครับ upload ห้า นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .ห้า Eating out นะครับ eating out แปลว่าออกไปรับประทานอาหารหรือออกไปกินอาหารข้างนอกนะครับนะคุณครูใช้คำว่ากินก็คงไม่ว่ากันนะครับ On the menu นะครับก็คือรายชื่ออาหารที่อยู่ในเมนูนะครับว่ามีอะไรบ้าง Starter ในที่นี้ก็คืออาหารอาอาหารอะไรนะ เรียกน้ำย่อยนะครับนะอาหารอ่าเขาเรียกอาหารอะไรนะแหมคุณครูก็อยู่ปลายลิ้นบางทีนึกไม่ออก เอาเป็นว่าอาหารเรียกน้ำย่อย แต่ว่าอาหารเรียกน้ำย่อยอ่าส่วนมากเขาจะไม่ใช้อ่า starter นะครับเขาจะใช้เป็น appetite นะครับ appetite แปลว่าอาหารเรียกน้ำย่อยนะครับ นั่นก็คือ broccoli and cheese soup นะครับ ก็คือซุปบรอกโคลีแล้วก็ซุปชีสนะครับนะ Chef special soup นะครับ ก็ซุปซุปพิเศษนะครับนะ ซุปพิเศษของของเชฟนะครับ Main dish นะครับ ก็คืออาหารหลักนั่นเองนะครับนะ main อาหารจานหลักนะครับ ก็คือ grilled beef steak นะครับสเต็กเนื้อย่างนะครับนะ grilled salmon นะครับ ก็คือแซลมอนปลาแซลมอนย่างนะครับ grill แปลว่าย่าง Spaghetti Napolitano นะครับ ก็ชื่อของ main dish นะครับนะ ก็คือสปาเกตตี้นะครับนโปเลียนนะครับชีสเบอร์เกอร์นะครับ ก็คือเบอร์เกอร์ชีสนั่นเองเบอร์เกอร์เนยนะครับ Mexican chicken wrap นะครับ ก็คือไก่อเมริกานะครับนะ ที่ห่อนะครับนะ wrap ก็ห่อมาอย่างดีเลย สลัดนะครับ ประเภทสลัดก็มีสลัดทูน่านะครับ สลัด special chef นะครับ ก็คือของพ่อครัวเป็นพิเศษนะครับนะคือพ่อครัวทำมาด้วยฝีมือพิเศษเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไว้ขายพ่อครัวนะครับ ไม่ใช่นะครับ ความหมายก็ว่าของพ่อครัว Chicken นะครับ Caesar นะครับก็เป็นชื่อเมนูนะครับที่ทำด้วยไก่ Slice dish นะครับก็อ๋อ side ไม่ใช่สไลด์ side dish นะครับนะ ก็คือแล้วแต่ขนาดของจานนะครับนะ เช่น grilled vegetable นะครับ ก็คือผักผักปิ้งผักย่างนะครับนะถ้าแปลตามคำศัพท์ Chip นะครับ ก็คือมันฝรั่งทอดนะครับนะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ onion ring นะครับ ก็หัวหอมหั่นเป็นวงแหวนนะครับนะดูถ้าแปลตามคำศัพท์ Baked potato นะครับ ก็คือมะเขือเทศปิ้งนะครับ อ่า cheese and tomato อันนี้แซนด์วิชนะครับนะก็ทับศัพท์ไปเลยนะครับแซนด์วิชชีสแล้วก็ tomato มะเขือเทศนะครับแซนด์วิช chicken แซนด์วิชไก่นะครับ Coffee cup with chip นะครับ ก็ชิปแปลว่ามันฝรั่งนะครับตัวนี้นะ ส่วน dessert นะครับก็คือของหวานนะครับ ของหวานก็มี fruit salad นะครับนะมีชีสเค้กนะครับทับศัพท์ไปเลยนะช็อกโกแลตเค้กแล้วก็ไอศกรีมนะครับทับศัพท์ไปเลย ส่วน beverage นะครับแปลว่าเครื่องดื่มนะครับ พวกเครื่องดื่มก็มี coffee นะครับ กาแฟ กาแฟก็ ทับศัพท์ไปเลยนะครับว่าคาปูชิโน่นะครับ hot chocolate ช็อกโกแลตร้อนนะครับ ชานะครับ iced tea นะครับนะชาเย็นนะครับ แล้วก็ sparkling water นี่แปลว่าโซดานะครับนะ mineral water น้ำแร่นะครับ fruit juice นะครับ น้ำส้มคั้นนะครับ น้ำส้มคั้นแหมน้ำส้มคั้น ขออภัยนะครับนะคุณครูภาษากลางอ่อนแอหน่อย Fizzy drink นะครับกับ sparkling drink นะครับ sparkling water นะครับ แปลคล้ายๆกันนะครับ sparkling water แปลว่าโซดาแล้ว ดังนั้น fizzy drink ก็แปลว่าน้ำอัดลมนะครับ หรือ soft drink นะครับนะน้ำอัดลม หรือ sparkling water ก็แปลน้ำอัดลมก็ได้นะครับ milkshake นะครับก็คือ นมนะครับ นมเช็คนมนมเช็คก็คือนมที่เขย่านะครับนะ strawberry or vanilla นะครับ อันนี้ก็วงเล็บ โอเคครับดูเมนูอาหารคร่าวๆไปแล้วมาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับ แบบฝึกหัดเขาบอกว่า How often do you eat out? บ่อยแค่ไหนที่คุณออกไปรับประทานอาหารข้างนอก Where do you usually go? คุณปกติแล้วจะไปที่ร้านไหน Who do you go with? คุณไปกับใคร Who do you like that place? เอา why ที่นี่ก็ Why do you like that place? ทำไมคุณถึงชอบสถานที่แห่งนั้น ท่านที่เปิดมาเจอนะครับ หรือลูกนักเรียนที่เปิดมาเจอว่าทำไมคุณครูไม่เขียนคำแปลให้นะครับ เพราะว่าม ห้า ม หกนี่คุณครูจะแปลให้สดๆอย่างนี้นะครับ จะไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับนะ ดังนั้นถ้านักเรียนยังจำคำแปลไม่ได้ต้องฟังหลายๆรอบนะครับ คำตอบทุกๆคำถามที่ถามมานะครับ ก็ตอบว่า I eat out once a month นะครับ ก็ถามว่า how often บ่อยแค่ไหน ก็ตอบว่า ฉันออกไปกินข้างนอกออกไปรับประทานข้างนอกเดือนละครั้งนะครับ ถามว่า where do you usually go นะครับ คุณไปกับใครอ่า where ไปที่ไหนนะครับก่อน ตอบว่า I usually go the balcony restaurant นะครับ ฉันจะไปภัตตาคารที่ชื่อว่า balcony ก็แล้วแต่จะเขียนขึ้นมานะครับนี่คุณครูสมมุติขึ้นมาก็แล้วกันนะครับ อ่าถ้าก็ถามว่าไปกับใครนะครับ บอกว่า I go with my family, my wife, my daughter and my son นะครับ ฉันไปกับครอบครัวของฉัน มีภรรยานะครับ มีลูกสาวและก็ลูกชายเป็นต้น เขาถามว่าทำไมคุณชอบที่นั่นนะครับนะสำนวนการตอบก็เช่น I like it ฉันชอบที่นั่น because เพราะว่า it foods นะครับ its food แปลว่าอาหารของมันก็คืออาหารของร้านนะครับ is rather cheap นะครับ ค่อนข้างที่จะราคาถูก and delicious และก็อร่อยมาก ๆ เป็นต้น ไปดูข้อต่อไปกันนะครับ ก็บอก look at the menu นะครับ ให้ดูที่เมนู and decide และตัดสินใจ what would you like to order แล้วคุณต้องการที่จะสั่งอาหารอะไรบ้าง ตามเมนูที่เขียนไปเมื่อกี้นะครับ คุณครูก็นำมาตอบเป็นตัวอย่างให้สั้นๆนะครับว่า I would like to order grilled beef steak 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 นะครับ steak แหมโทษทีครับแหมมองไม่ขึ้นอีกแล้ว ฉันอยากจะสั่งนะครับนะ เนื้อสเต็กย่างนะครับ cheese and tomato sandwich สั่งแซนด์วิชชีสแล้วก็มะเขือเทศนะครับ แซนด์วิชไส้มะเขือเทศและชีสนะครับนะ and coffee แล้วก็กาแฟ please นะครับ เป็นคำพูดที่สุภาพ ส่วน grammar นะครับ หลักไวยากรณ์นะครับ จะเรียนเรื่อง comparative and superlative อ่า adjective นะครับ ก็คือ comma ขั้นเปรียบเทียบแล้วก็ขั้นสูงสุดนะครับผม นั่นก็คือข้อ สองก็บอกว่า I complete the gap นะครับ ให้เติมช่องว่างลงไป with ด้วยนะครับ the comparative ก็คือคำคำคุณศัพท์ขั้นเปรียบเทียบนะครับ and superlative ก็คือคำคุณศัพท์ขั้นสูงสุดนะครับ form คือรูปแบบ ให้ compare with your partner ให้เปรียบเทียบกับเพื่อนๆของคุณนะครับ นั่นก็คือนะครับถ้า cheap ที่แปลว่าราคาถูกนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นขั้นธรรมดานะครับ คุณครูใส่หมายเลขหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ขั้นกว่าก็จะเปลี่ยนเป็น cheaper than นะครับนะใส่ than มาด้วยนะครับ คุณครูเขียน than ให้ด้วย เป็นขั้นกว่าก็คือขั้นถือว่าเป็นช่องหมายเลขสองก็แล้วกันนะครับนะ ส่วนช่องหมายเลขสามก็คือขั้นสูงสุดนะครับ ก็จะใส่ the นำหน้า แล้วใส่ est เข้าไปสำหรับคำศัพท์ที่สองพยางค์ลงมานะครับนะให้ใส่ the และใส่ est ตามหลังสองพยางค์ก็มีข้อแม้ด้วยนะครับ ถ้าสองพยางค์ลงท้ายด้วย ed ลงท้ายด้วย ing ลงลงลงท้ายด้วย ble อย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะเติม est ได้นะครับ ต้องใส่เป็น the most นะครับนะ the most และตามด้วยคำคุณศัพท์นั้นๆ คุณครูพูดอย่างนี้ คนที่เข้าใจหน่อยก็จะเข้าใจนะครับนะ แต่ถ้าคนที่ไม่เข้าใจก็ลองฟังหลาย ๆ รอบนะครับ ลูกแล้วก็จะเข้าใจเองนะครับนะ ข้อที่สอง tasty นะครับ แปลว่ามีรสชาติเป็นธรรมดานะครับ พอเป็นขั้นเปรียบเทียบนะครับ ก็ถือว่าเป็นสองพยางค์นะครับนะให้ใส่ er ได้เลย แล้วก็ตามมาด้วย than ดังนั้นให้เปลี่ยน y ก่อนนะครับ เปลี่ยน y เป็น i เติม er เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนเมาส์ให้เส้นใหญ่กว่านี้อีกนิดดีกว่านะครับ นะครับ อันนี้คือล็อกที่สองนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นช่องสองอะไรทั้งสิ้นนะครับนะถือว่าเป็นขั้นเปรียบเทียบนะครับ อันนี้ล็อกที่สามก็คือเป็นขั้นกว่าไอ้ขั้นสูงสุดตัวทีครับ มี the นะครับนะแล้วก็ลงท้ายด้วย est นะครับ เปลี่ยน y เป็น i ก่อนนะ ก็เป็น the tastiest นะครับ แปลว่ามีรสชาติมากที่สุด เอ๊ะทำไมวันนี้คุณครูไลฟ์สดสัญญาณไม่ไปเลยนะครับนะ สัญญาณค้างตลอดเลย ต่อไปครับ expensive ครับผมสามพยางค์สามพยางค์ขึ้นไปเนี่ยไม่ว่าจะลงท้ายด้วยอะไรก็ตามนะครับ ขั้นกว่าให้ใช้ more แล้วก็ตามหลังด้วย than นะครับ more ตรงนี้ใส่ than ด้วยนะครับนะเดี๋ยวคุณครูเขียนกับเมาส์ดีกว่านะครับ more expensive than นะครับ เติมให้ถูกต้องเลยนะครับนะ อันนี้คือขั้นสองขั้นเปรียบเทียบนะครับนะนี่ขั้นแรกขั้นธรรมดา ส่วนขั้นสูงสุดนะครับ ใช้ the แล้วก็ตามด้วย most นะครับ ถือว่าเป็นขั้นสูงสุดนะครับ คุณครูเขียนว่า สาม ก็แล้วกันนะครับนะ เป็นที่เข้าใจนะครับ ส่วน good นะครับนะเป็น irregular อ่า adjective นะครับนะเป็นคำคุณศัพท์ชนิดที่ไม่ธรรมดานะครับ ก็คือขั้นธรรมดาเปลี่ยนเปลี่ยนคำศัพท์เลยนะครับนะขั้นสูงสุดก็เปลี่ยนคำศัพท์เลย ไม่สามารถใช้ทฤษฎีเหมือนข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะครับ นั่นก็คือจาก good ก็เปลี่ยนเป็น better นะครับ ในช่องเปรียบเทียบแล้วก็มี than มาด้วย ส่วนในขั้นสูงสุดนะครับมี the แล้วก็เปลี่ยนเป็น best เลยนะครับนะ the best จบเลย ส่วน big นะครับนะขั้นธรรมดา พอขั้นกว่าก็ยังสามารถใช้ er เข้ามาตามหลังได้นะครับ แต่ big ลงท้ายด้วยเสียงสั้นนะครับ ต้องเติมตัว g เข้ามาอีกตัวหนึ่ง ส่วนขั้นสูงสุดนะครับมี the นำหน้าแล้วก็เติม est เข้าไปได้ แต่ก่อนที่จะเติม est นะครับ ก็ต้องเพิ่มเพิ่มตัว g เข้ามาอีกตัวเหมือนเช่นกันนะครับ เป็น the biggest แปลว่าใหญ่ที่สุด nice ก็เหมือนกันนะครับ แปลว่าดีขั้นธรรมดานะครับ พอขั้นขั้นกว่าก็เติม er เข้าไปเป็น nicer แล้วก็มี than มาด้วยนะครับ แปลว่าดีกว่า ส่วนขั้นสูงสุดนะครับ the nicest นะครับ แปลว่าดีที่สุด เติม est เข้าไปได้ แต่บังเอิญมันลงท้ายด้วย e อยู่แล้วนะครับ ก็เติม st อย่างเดียว โอเคครับ แล้วก่อนเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะครับนะ แบบฝึกหัดเขาบอกว่า use the words นะครับ ให้ใช้คำศัพท์ to discuss เพื่อนำมาปรึกษาหารือนะครับ as ตามตัวอย่าง as in นะครับ แปลว่าตาม in the example ตามตัวอย่าง นั่นก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ ขอให้คำว่า chips ซึ่งแปลว่ามันฝรั่งหั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับนะ bake แปลว่าปิ้ง potatoes แปลว่ามะเขือเทศหลายๆผลนะครับ onion แปลว่าหัวหอม onion ring นะครับนะหัวหอมที่ฝานนะครับที่หั่นเป็นวงแหวนนะครับ tasty แปลว่ามีรสชาติ ก็เลยนักเรียน เอ บี ซี นะครับสามคนนำมาคุยกันนะครับ นี่คือทางหนังสือเขาทำมาให้นะครับนะ นักเรียน A บอกว่า chips are very tasty นะครับ ก็คือมันฝรั่งหั่นเป็นชิ้นๆนั้น อร่อยอย่างมากนะครับ มีรสชาติอย่างมาก นักเรียน B ก็เลยบอกว่า but baked potatoes แต่มะเขือมะเขือที่เผาก็ได้นะครับนะมะเขือที่ปิ้งก็ได้นะครับ are tastier than chips นะครับ แต่มันมีรสชาติกว่ามันฝรั่งทอด เห็นไหมครับ เปลี่ยนจาก tasty เป็น tastier than แต่อีกคนหนึ่งบอกว่า onion ring นะครับ หัวหอมที่หั่นเป็นวงแหวนนะครับ are นะครับนะต้องมี verb to be ก่อนนะครับ เพราะคำเหล่านี้นะครับทั้ง tasty อ่า tasty ไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็น tastier หรือว่าเปลี่ยนเป็น the tastiest ก็แล้วแต่ถือว่ายังเป็นคำคุณศัพท์ต้องใช้คู่กับ verb to be นะครับ พอใช้คู่ verb to be เสร็จนะครับ ก็เหมือนเมื่อกี้นะครับนะขั้นสูงสุดต้องมีคำว่า the แล้วก็ลงท้ายด้วย est นะครับ ก็แปลว่าหัวหอมที่หั่นเป็นวงแหวนนั้นมีรสชาติดีที่สุดนะครับ the tastiest of all ในบรรดาสิ่งทั้งหมดที่กล่าวมา of all ดังนั้นลองมาทำข้อ สอง กันดูนะครับนักเรียน <coughs> ข้อ สองก็ให้คำว่า cheese ก็ให้ให้คำว่า tomato sandwich ให้คำว่า the chicken sandwich นะครับ ให้คำว่า the cafe ให้คำว่า cup sandwich และให้คำว่า expensive มานำไปแต่งเป็นประโยค ก็มาดูกันนะครับ ก็คือ สาม คนพูดกันเช่นเคยนะครับนะ คนแรกบอกว่านะครับ the cheese and tomato sandwich is expensive นะครับ คือชีสและก็แซนด์วิชมะเขือเทศนั้นราคาแพงมากนะครับ คน B นะครับเลยพูดว่า yes ใช่ฉันเห็นด้วย but แต่ว่า the chicken sandwich แต่แซนด์วิชไก่นั้น is เห็นไหมครับแซนด์วิชไก่ชิ้นเดียวนะครับ ก็ใช้ verb to be ว่า is is แล้วก็ expensive นะครับ เป็นคำคุณศัพท์สามพยางค์ขึ้นไปขั้นกว่าให้ใส่ more more expensive than นะครับ มีราคาแพงกว่า แพงกว่าอะไรครับก็ต้องแพงกว่าชิ้นแรกสิ่งแรกที่คนที่นักเรียน A พูดนะครับนะก็คือ cheese and tomato นะครับนะ cheese and tomato sandwich แต่นักเรียน C บอกว่านะครับ the cafe club นะครับ the cafe club sandwich เนี่ยชื่ออาหารนะครับนะชื่อแซนด์วิชนะครับนะ the cafe club sandwich เนี่ยชื่อชื่อแซนด์วิชนะครับ is นะครับเป็นเอกพจน์เหมือนกัน the most expensive of all นะครับราคาแพงที่สุดในบรรดาแซนด์วิชทั้งหมดถ้ายังไม่เข้าใจดีมาดูข้อ สาม ครับ ข้อ สามก็ให้คำว่า fruit juice นะครับน้ำส้มน้ำส้มคั้นนะครับ coffee กาแฟ tea นะครับน้ำชา cheap ให้ให้ใช้คำคุณศัพท์คำว่า cheap คราวนี้ง่ายเลยนะครับนะ สั้นๆดี นักเรียนบอกว่า the fruit juice is cheap นะครับน้ำส้มคั้นน้ำส้มคั้นเอ๊ะคุณครูพูดน้ำส้มคั้นทุกทีขออภัยนะครับ น้ำส้มคั้นนั้นราคาถูก นักเรียน B ก็เลยบอกว่า yes เห็นด้วยนะ but แต่ว่า the coffee is cheaper than เห็นไหมครับ cheap นะครับคำคุณศัพท์หนึ่งคำศัพท์ขั้นกว่านะครับ ให้ใส่ er เข้าไปแล้วก็ตามด้วย than แต่อย่าลืมใส่ verb to be ด้วยนะครับ coffee กาแฟเป็นคำนามที่นับไม่ได้ก็เลยใช้ is นะครับ ถูกกว่าอะไรนะครับ ก็ใส่เข้าไปถูกกว่า fruit juice นะครับ ซึ่งเขากล่าวมาครั้งแรก แต่นะครับนักเรียน C บอกว่า the tea นะครับ น้ำชา นี่น้ำชานะครับ เขาให้มา สาม อย่างเองนะครับ The tea is the cheapest of all นะครับ น้ำชานั้นราคาแพงเออราคาถูกนะครับโทษทีครับ cheap แปลว่าราคาถูก ราคาถูกที่สุดในบรรดาทั้งหมด อ่ะ ไปข้อ สี่ ต่อครับ ถ้ายังไม่เข้าใจดี ข้อ สี่เขาให้ก็ grilled salmon นะครับ ปลาแซลมอนย่าง The Spaghetti Napoli Napolitano นะครับ ชื่ออาหารสปาเกตตี้อิตานาโปเลียนนะครับนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ The Grilled Beef Steak นะครับ สเต็กเนื้อย่าง แล้วก็ให้คำคุณศัพท์ว่า delicious นะครับ ซึ่งแปลว่าอร่อย ดังนั้นนักเรียน A ก็เลยพูดว่านะครับ The grilled salmon is delicious นะครับ ปลาแซลมอนย่างนั้นอร่อย นักเรียน B ก็เลยบอกว่าใช่ใช่ก็จริงแต่ but the spaghetti Napolitano Napolitano <laughs> ชื่ออาหารอิตาลีเรียกไม่ค่อยถูก สปาเกตตี้นาโปเลียนนะครับนะ is more delicious นะครับ delicious สามพยางค์นะครับ ต้องใช้ more นำหน้า และตามด้วย than อร่อยกว่าอร่อยกว่าอะไรครับ ก็อร่อยกว่า grilled salmon นะครับ grilled salmon นะครับ คราวนี้นักเรียน C ก็เลยบอกว่า the grill the grilled beef steak นะครับ ที่เขาให้ให้มานะครับนะ the grilled beef steak แต่สเต็กเนื้อย่างนะครับนะ is the most นะครับ delicious สามพยางค์ต้องใช้ the most of all นะครับ อร่อยกว่าอาหารทั้งหมดเลย เข้าใจดีได้ยังครับ ถ้ายังไม่เข้าใจเท่าไหร่ไปข้อสุดท้ายอีกข้อหนึ่งนะครับ นักเรียนจะได้เข้าใจดียิ่งขึ้น นั่นก็คือขอให้คำว่ามาโคคาเฟ่นะครับ เป็นชื่ออาหารนะครับนะแซนด้าคาเฟ่อ๋อไม่ใช่นะครับ เป็นโทษทีครับ เป็นคาเฟ่ของคนนะครับนะมาโคคาเฟ่ก็คือคาเฟ่ของมาโคแซนด้าคาเฟ่ก็คาเฟ่ของแซนด้าส่วนวอเตอร์ไซด์คาเฟ่ก็เป็นคาเฟ่อ่าวอเตอร์ไซด์ก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าชื่อเฉพาะ แล้วให้คำว่าผู้คนเยอะนะครับ crowd แปลว่ามีคนเยอะ A ก็เลยบอกว่า Marco Cafe is crowded นะครับ Marco Cafe นั้นมีคนเยอะ B ก็เลยบอกว่า yes ใช่จะเห็นด้วย but แต่ว่า Sandra Cafe is more crowded than เห็นไหมครับ crowd เป็นคำหนึ่งพยางค์ก็ดีก็จริงนะครับ แต่เติม ed นะครับ เติม ed เมื่อไหร่ ไม่สามารถที่จะเติม er ได้นะครับนะต้องใช้ more นำหน้านะครับ นี่คือหลักการใช้คำเปรียบเทียบนะครับ เหมือนที่คุณครูบอกเบื้องต้นนะครับนะ แต่คาเฟ่ของแซนด้านั้นมีคนเยอะกว่าคาเฟ่ของมาโครส่วนนักเรียนที่สามนะครับ บอกว่า yes ใช่ก็จริงนะครับ but แต่ว่านะครับ Waterside Cafe Waterside Cafe is the most crowded of all crowd นะครับหนึ่งพยางค์ก็จริงแต่ลงท้ายด้วย ed นะครับ ให้ใช้ the most นะครับ ไม่มี crowded ไม่มีนะครับนะเติม est ไม่ได้นะครับ ลงท้ายด้วย ed ลงท้ายด้วย able ลงท้ายด้วย ios ลงท้ายด้วย ing นะครับ ไม่สามารถที่จะเติม est หรือเติม er ได้นะครับ จบนะครับนะ คุณครูที่
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.